ทำไมพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ ใจเย็นๆไปทุกคน มีหลายอย่างน่าสนุกเตรียมมาให้พวกเธอนะ ดูสินี่มันเครื่องขายหมากฝรั่ง เข้าใจกันนะทุกคน เริ่มวาดได้เลย เฮ้ย ดูนี่สิซูซี่ มีอะไรตรงนั้นน่ะ ดูเหมือนว่าแซกกำลังจะเริ่มสกปรก เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยนะ แปลกจังเลย เอ้า สีของฉันหายไปไหนเนี่ย แล้วฉันจะระบายสียังไง เอาคิดออกแล้ว ใช้สกิตโต้นี่แหละ ว้าว สกิตโต้เนี่ยนะ ระดับนี้มืออาชีพแน่นอน ขอโทษด้วยนะแซก แก้ทางเนี่ยได้แล้วครั้งนี้ แซกระวังตัวไว้ด้วย นายประมาทสาวๆพวกนี้ไม่ได้แล้ว เอมม่ายิ่งมองข้ามไม่ได้เลย ดูสิว่าแซกจะยังวาดได้อยู่ไหม เอ้า อะไรเนี่ย ทำไมฉันระบายสีไม่ได้ ฉันเตือนนายแล้วแซก อะไรเนี่ย หยุดลองได้แล้ว ฉันบอกแล้วไง นายไม่คิดว่ากระดาษมันถูกป้ายไปด้วยสบู่เหรอ หมดเวลาแล้ว ถึงเวลาที่โชว์ผลงานชิ้นเอกของเธอ เอมม่า ของเธอโอเคเลยนะ แซกบอกตรงๆนะ นี่นายใช้เวลาไปกับอะไรเนี่ย ซูซี่ เธอเด่นกว่าคนอื่นเลยงานนี้ ดังนั้นเครื่องนี้เป็นของเธอไป ซูซี่เอารางวัลของเธอไปเลย เธอสมควรได้มันสำหรับความคิดสร้างสรรค์ของเธอ ตอนนี้เธอต้องหาเหรียญมาเพื่อกดหมากฝรั่งแล้ว อะไรนะ กระโปรงไม่มีกระเป๋าเหรอ พวกหนุ่มๆคงไม่เข้าใจหรอก อุ๊ปส์ระเบิดหลากสี ดูเหมือนว่าเธอจะทำเกินไปหน่อยนะ อะไรโมนิก้า เธอหิวมากเหรอ เพราะว่า challenge ใช่ไหม เฮ้ยเอาให้มันมากกว่านี้สิ แสดงความคิดสร้างสรรค์ของเธอออกมาเลย ถ้าเป็นน้ำคูช็อกโกแลตล่ะ นั่นแหละที่ฉันพูดถึง ตื่นเต้นกันหมดเลย รางวัลคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ ดูเหมือนว่าแซกจะเอามันมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหน รวมถึงการกำจัดคู่แข่ง เอมม่าทำแว่นหายหรือเปล่า แซก ดี คิดข้อแก้ตัวแล้ว บอกว่านายตัดสินใจไว้ทำให้มันหวานขึ้น ด้วยการเคลือบมันด้วยช็อกโกแลต เอมม่าใส่มันเข้าเร็วๆเป็นยังไงเนี่ย ดีขึ้นไหม เธอเห็นไหม เป็นสีอะไรเนี่ย ไม่ใช่สีที่ถูกต้องแน่นอน สวยที่สุด แซกก็ไม่ได้สีที่ต้องการเหมือนกัน เอ้ยเพื่อน พยายามที่จะผสมทุกอย่างลงสิ บางทีสีมันอาจจะออกมาดีก็ได้ ซูซี่เธอเป็นศิลปินตั้งแต่กำเนิด เธอแค่ต้องการที่จะเพิ่มสี ไม่มีสีนั้นหรอเอาพยายามเอามาจากน้ำพุสิ ฉลาดมากซูซี่ เธอมันอัจฉริยะ แซกทำไมนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะ มันชัดเจนนะ ช่างมันเถอะ ซูซี่รูปของเธอมันดูเหมือนต้นฉบับอยู่นะ ของแซกมันก็เป็นอะไรที่คิดไม่ถึงแต่ของเอมม่านั้นยังกับมีงานเลี้ยงที่สดใสทุกอย่างมีชีวิตชีวาเอาที่หนึ่งไปเลย ยินดีด้วยอ่ะเธอไม่คิดว่าจะชนะเหรอ น้ำพุช็อกโกแลตกำลังรอเธออยู่ ไปทางขวาไปทางซ้ายไปทางขวา อบอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น ดูเหมือนว่าเธอเจอแล้ว เอมม่าเบาๆหน่อยอย่างที่พวกเขาบอกดูเหมือนเธอดู enjoy มากๆเหมือนไม่เคยกินช็อกโกแลตมาเลย ดูนี่สินี่คือรองเท้าผ้าใบรุ่นใหม่สุดและสวยที่สุดด้วยรู้ไหมโมนิก้าถ้าเกิดว่าเป็นฉันฉันจะเก็บไว้เอง นั่นแหละ มันใส่ได้พอดีเลย ตาของแซกนั้นกำลังร้อนรนเห็นได้ชัดว่าเขากำลังจะทำแผนร้ายกาจ นั่นแหละเขาตัดสินใจว่าจะใช้แม่แบบในการวาดมันจะทำให้เขาได้วาดได้ดีกว่าคนอื่น เฮ้ยนายคิดว่าจะร่างแค่นี้จะพอเหรอ โอเคโอเคมันคืออะไรอ่ะอ๋อฉันขอโทษมันต้องใช้หน้ากากนะซูซี่ มันเหมาะกับเธอจริงๆเลยและสีก็ด้วย ซูซี่เป็นตัวอย่างที่ดี เอมม่าเธอต้องตามให้ทันนะเธอต้องใช้ออกซิเจนด่วน มันช่วยไม่ได้เหรอ หมดเวลาแล้ว แซกฉันหวังว่านายทำได้ ซูซี่ทำงานได้ดีขึ้น แต่ของแซกนั้นดูเหมือนจะล้มเหลวแฮะ ฉันขอโทษด้วย แปลกจังเอมม่าหายไปไหนไม่รู้ ซูซี่ งั้นเธอก็ชนะไป รับรองเท้าผ้าใบอันใหม่ของเธอไปเลยสวมมันซะ ฉันควรที่จะชนะสิ เอ้า ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ แซกอย่ามึนนะ พอดีไม่มีใครเหลือแล้วรองเท้าผ้าใบอันนี้ก็เป็นของนายไป แล้วมีอะไรต่อล่ะ โอ้ โดนสี่ใบพัด วิซูซี่อย่าบอกนะว่าเธอฝันถึงเรื่องนี้ตลอด และใครจะไม่ฝันถึงเรื่องนี้บ้างล่ะเอมม่าเธอด้วยเหรอ อยากเริ่มกันได้เลย งั้นก็ทำให้เต็มที่ สาวๆพวกเธอไม่ได้รางวัลอันล้ำค่าพวกนี้หรอก วาดรูปตลกตลก มีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหม ฮะ อะไรนะทำเสร็จแล้วเหรอ แล้วแซกก็กำลังตามมาติดๆเขาส่งแปรงมาให้ซูซี่แล้วไปไหนแล้ว เอ้าฉันเข้าใจแล้ว โอ้ก่อนอีกอย่างหนึ่งสาวๆคงเสียใจ ที่ต้องมาเจอเขาแน่นอน โอ้ซูซี่แล้วไง ได้สิ่งตอบแทนจากความใจดีของเธอยังเห็นไหมล่ะว่าแก้วนี้มันหกอยู่ ทายสิว่าใครจัดฉากอยู่ พังหมดแล้ว แต่แซกทำมันได้ทันเวลา ซูซี่ฉันขอโทษนะแต่เธอเหลือแค่รอยน้ำน่ะ มันดูเหมือนว่า แซกรูปวาดของเธอสวยสุดๆเลย สุดยอด เอมม่าดูเหมือนว่าของเธอจะมองไปที่อย่างอื่นแทนนะ งั้นก็ตามนั้นแหละ รางวัลไปอยู่ที่แซก ในที่สุด รับรางวัลของนายไปซะโดนกำลังไปหานายแล้ว ใช่มาหาสมบัติของฉัน ฮะนายควบคุมไม่ได้เหรอเฮ้ยนายกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วทุกอย่างมันถูก วางแผนไว้หมดแล้วเอมม่าทำให้ทุกคนตกใจหมดเลย เก่งมากเอมม่าเธอชนะ หมวกอเมริกันฟุตบอลความฝันของนักกีฬาหลายๆคนดูเหมือนว่าทุกคนอยากจะได้หมดเลย อย่ามัวแต่นั่งอยู่ตรงนั้นสิเริ่มกันได้เลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะมีคนเจ๋งขนาดนี้ ฉันต้องจะชนะ ไม่ต้องห่วงแซกพวกสาวๆไม่เอาหมวกพวกนี้ไปหรอก แต่พวกเขามีแผนบางอย่างแน่นอน เอมม่า ตื่นสิมีข้อความมาหาเธอจากซูซี่ ฮะเธออะไรแนะนำอะไรนะฉันคิดว่ามีบางอย่างร้ายกาจกำลังจะวางแผนกันอยู่ หมดเวลาแล้ว นั่นแหละแซกจัดการพวกเธอเลย สาวๆอย่าว่ากันนะแต่งานนี้ของพวกเธอไม่ผ่าน พวกเธอไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์ให้ขายหน้าด้วยซ้ำ โอ้สักครั้งเธอแซกวาดรูปได้ดีที่สุดเลยยินดีด้วยกับผู้ชนะ ดูพวกสาวๆสิพวกเธอยินดีกับนายจริงๆเดี๋ยวก่อนนะนี่มันแค่จุดเริ่มต้น แซกคงจะอิจฉา ยกเว้นแต่ว่า นายไม่ได้มีแค่หมวกปกติมีเซอร์ไพรส์มาด้วย ฉันต้องลองมันเดี๋ยวนี้แหละเอ้ยอะไรเนี่ย ดูน่าขยะแขยงที่สุด ไอ้ไข่ดิบ แต่ฉันได้ยินมาว่ามันดีกับผมนายนะ พวกเราสาวมั่นใจว่านายต้องชอบมากแน่ๆ สาวๆแน่นอนว่าจะชอบรางวัลต่อไป เธอดูตื่นเต้นกันมากๆว้าวลองดูมันสิ ว้าวมันไม่ใช่แนวของฉันน่ะฉันขอบายดีกว่า ให้พวกเราสาวสู้กันไป พวกเธอกำลังจินตนาการอยู่ในปาร์ตี้แล้ว เอมม่าแนะนำอะไรหน่อยได้ไหมเพิ่มความวิบวับเข้าไปหน่อย ใส่เท่าไหร่ก็ไม่พอ นั่นแหละเอาเลย แล้วก็เป่าออกมาเลย นั่นแหละ เอมม่าเพราะเธอเลยนะเนี่ย ฉันถึงต้องมาวาดรูป แต่ฉันก็ไม่ได้หวังเอารางวัลอยู่แล้ว โอเคมาดูกัน ซูซี่ภาพของเธอไม่ได้แย่นะแต่ก็ไม่ได้ดีเหมือนกัน แซคอุ้ยนายสุดยอดมาก เอมม่ารอบนี้ฟอร์มตกไปหน่อยงั้นแปลว่า ชุดเดรสเป็นของแซคไป
What?
ฮะ ใครจะไปคิดว่ามันจะชนะ
What?
นั่นแหละ มารับของหวานของนายไปเลยไม่ ฉันทำได้ถ้าไม่มีมัน ต้องให้ผู้หญิงใส่สิมันจะสวย น่าเสียดายจัง รางวัลต่อไปของพวกเราทำให้ทุกคนชื่นชอบแน่นอน รถบังคับวิทยุ อ๋อแล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วย ไม่เลวใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาต้องสู้ตายแล้ว แซค อันนี้มันของนายแน่นอน ฉันเห็นว่านายจะสู้ตายพวกมันเลย เฮ้ยแซคเดี๋ยว นายกำลังทำเกินไปหรือเปล่า อย่าตีเอมม่า อ๋อฉันไม่ได้ตั้งใจทำแต่ก็เป็นส่วนของแผนเขา เอมม่าเร็วเข้านายยังช่วยได้อยู่ แซคโฟกัสไปกับที่กระดาษของนายสิ ซูซี่เธอคิดดังๆไม่ได้นะความฝันของเธอทั้งหมดเขียนอยู่บนหน้าของปากของเธอแล้ว ฉันเห็นมันแล้ว รถที่สมบูรณ์แบบกับฉันที่ perfect มันเยี่ยมยอดที่สุดไปเลย แต่เดี๋ยวตื่นได้แล้วเธอต้องวาดไม่ใช่นั่งเพ้อฝันตื่นตื่นตื่น โอเคตั้งสติซูซี่ เกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว ซูซี่เร็วเข้าเพื่อนเธอจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว โทษทีนะซูซี่แต่ว่านี่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แซกมันดูดีมากเลยโอ้ยฉัน happy มาก เอมม่า ฟอร์มตกอีกแล้วเรา ดูเหมือนว่าจะได้แชมเปี้ยนแล้วเย้ แล้วก็เอารถบังคับไปเลย มานี่แล้วไอ้หนู ว่าแต่กุญแจอยู่ที่ไหนล่ะ มอนิก้าออกไปโดยไม่บอกลากันเลย เธอจะไปไหนเนี่ย เธอกำลังออกไปเที่ยวบนรถคันใหม่ของเธอ มอนิก้าถ้าเธอคิดว่าเธอสมควรที่จะได้รับรางวัลดีๆ ทำไมเธอไม่วาดมั่งล่ะ ทำไมเราถึงนั่งรอขนมอยู่ล่ะ โอ้ฮับบ้าบ้าบ้า ฉันไม่ได้คิดถึงมันนะเนี่ย จะได้ชิ้นที่เล็กที่สุด แมรี่ได้ชิ้นที่ใหญ่ที่สุด และแซกนั้นได้ชิ้นที่มันใหญ่กว่านั้นอีกว้าวฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีชิ้นที่มันใหญ่ขนาดนี้ ใช่แล้วฮับบ้าบ้าบ้า น่าประทับใจมากตามธรรมเนียมแล้วใครก็ตามที่ได้ชิ้นที่เล็กที่สุดก็จะลุยก่อน ลุยเลยเจล มันก็ยังถือว่าเป็นขนมแม้แต่ว่ามันเล็ก มันอร่อยแน่นอน พยายามกินฮับบ้าบ้าของเธอสิ มันอร่อยกว่าเยอะถ้าเกิดกินภายในครั้งเดียวหมด คิดว่าไงล่ะทำได้ไหม พวกเราเชื่อในตัวเธอนะ โอ้ดูสิ แล้วก็หมด เจลทำได้ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าหมากฝรั่งจะลงไปผิดท่อใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยขอร้องแอนดี้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ เจลหายใจหน่อยไหม เฮ้ยแมรี่ถึงตาเธอแล้วลุยเลย สวยงาม ใครมันจะไปฝันล่ะว่ามันจะได้กล่องวิเศษนี้ เปิดออกมาแล้วก็ได้เจอของอร่อยขนาดนี้อยู่ข้างใน มันกินได้ทั้งอาทิตย์เลย แต่แมรี่ตั้งใจที่จะกินให้หมดภายในมื้อเดียว ใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะและยังเหมือนทุกครั้งมาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า โอ้ดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน อุ้ยลูกโป่งนั้นมันก็จริงฮะบินได้ด้วย ทุกคนเห็นไหมว่าเธอบินไปกับฝูงกาหมดแล้ว เอาเดี๋ยวกันนะ นี่มันเรียกว่ามุมมองจากที่สูง โอ้ยนี่มันไกลมากเลยนะ โอ้ยนั่นไม่ได้เป็นการที่ soft landing เท่าไหร่เลย พวกเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแอนดี้อย่าช้านะขอให้โชคดี ว้าวความฝันของคนตะกะ ฉันไม่เคยเห็นหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยและเมื่อดูจากปฏิกิริยาของแอนดี้แล้ว มันอร่อยมากๆอร่อยที่สุดเลย เฮ้ยแอนดี้อย่าเสียศักดิ์ศรีนะ จำมารยาทของนายไว้ด้วย ถึงแม้ว่านายจะเลือกอย่างนี้ก็ตาม แต่มันคือมารยาทหรือความเร็ว ฉันหวังว่านายจะได้ฟองสบู่ตอนนี้นะ ใช่แล้วก็ดีเหมือนกัน ว้าวนั่นเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ฉันเรียกว่ามันใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เสมอแหละด้วยผลบางอย่างลูกโป่งไม่ค่อยแข็งแรงทำได้ดีมากแอนดี้นานๆทุกคนจะได้สนุกสนาน โอ้ยไม่ยุติธรรมเลยนายทำงานหนักมากในรอบที่แล้วและนี่คือกลางวันของนายนี่นะ แต่จิลมีความสุขจริงๆแน่นอน ฉันเข้าใจเธอนะ และไม่จำเป็นที่ต้องพูดถึงแมรี่เธอได้เยลลี่ที่ใหญ่ที่สุด
Stop!
หยุดใครมีขนมที่เล็กที่สุดกินก่อนได้เลย ไม่เลวเลยนะแอนดี้เตรียมส้อมไว้ด้วย แต่ตามันลื่นเกินไป บางทีเราควรที่เล่นปิงปองกันไหม โอ้ไม่นะสายเกินไปแล้ว พวกเขาบอกว่า เล็กแต่มีค่า ใช่แล้วตามันอร่อยมากเยลลี่อยู่ข้างนอกแยมอยู่ข้างใน มีข้อเสียอย่างเดียวคือมันเร็วเกินไป เจลถึงตาเธอแล้ว เจลขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถัน เธอมีทุกอย่างทั้งผ้าเช็ดปากมีดและส้อม เธอจะจัดการกับยักษ์ตัวนี้ให้ได้ ด้วยความสง่างามเดี๋ยวนะฉันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่เธอก็มีข้อแก้ตัวของเธอเนี่ยแหละรสชาติมันดีมาก มันไม่มีเวลาสำหรับมารยาท ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของเธอฉันก็คงจะไม่รักษามารยาทเหมือนกัน ว้าวความเร็วช่างน่าประทับใจจริงๆ ฮะเธอกินหมดได้ไงเนี่ย เร็วด้วย เหลือแค่อันเดียวเอง เมื่อคุณอยากกินทุกอย่างในคราวเดียวกันความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เอ้ยเดี๋ยวฉันชมเธอเร็วเกินไป โอเคบางทีแมรี่ทำให้พวกเราพอใจด้วยมารยาทที่ดี อุ้ยอย่าฉันคิดผิดแล้ว นั่นมันไม่ใช่ส้อมมันคือคราด เธอจะถือมันยังไงเนี่ย ใช่มันจะไม่ง่ายไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันใหญ่มันยังลื่นด้วย แต่แป้งก็จะมาช่วยได้ด้วยตอนนี้ที่มือของเธอมันจะไม่ลื่นอีกแล้ว มันเริ่มกันเลยดีกว่าแมลงวันพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ฉันเข้าใจว่าพวกมันถูกดึงดูดมาด้วยความหวาน ถ้าเป็นฉันนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐหัก โอ้ยแมลงวันตัวนี้ตัวหนักมาก ดูเหมือนว่าแอนดี้กำลังที่วางแผนโกง แต่เอมม่ากำลังเฝ้าระวังอยู่ บางทีเธออาจจะมีตาที่สามก็ได้ แต่ไม่ใช่ตาของเธอที่กำลังกินอยู่นะ ฉันสงสัยว่าตาของเธอนั้นอร่อยที่สุดหรือว่าเธอแค่หิวมากแค่นั้น น่าเสียดายที่พวกเราไม่มีทางรู้ เพราะตอนนี้แมรี่ก็กำลังจะเสร็จแล้วลาก่อนนะลูกตา ยังไงก็ตามแมรี่กำลังจะฉีกลูกตาเป็นชิ้นๆอย่างขยันขันแข็งจนเป็นชิ้นส่วนต่างๆ แทบหลบไม่ได้เลยทฤษฎีของฉันได้รับการยืนยันแล้วว่ามารยาทที่ดีนั้นจบเมื่อความอร่อยมาเยือน มีไอศกรีมชิ้นเล็กๆบ้างไหม นั่นคือสิ่งที่มองอยู่ และเมื่อพูดถึงไอศกรีมของแอนดี้มันคือความฝันของคนรักความหวาน และเป็นเส้นทางสู่การเจ็บคอแต่ใครจะคิดถึงผลที่ตามมาเมื่อมันมีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างหน้าพวกเขาล่ะ แมรี่เธอรออะไรอยู่ไอศกรีมกำลังจะละลายเหรอ เอมม่าดูเหมือนกำลังจะหลงใหลในความหรูหราของคนอื่น เพราะว่าเธอนั้นแทบจะไม่ได้มีไอศกรีมเลยเธอจึงอยากจะลองกินมันอย่างสนุกสนาน แม้ว่ามันจะไม่หรูหราอะไรขนาดนั้นก็ตาม ตอนนี้เธอก็เลยแสดงทักษะระดับสูงบางอย่าง ดาดา ว้าวได้ผลแต่มีคราบบนจมูกเธอนะ นั่นไม่ใช่ปัญหา เธอไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผ้าเช็ดปากด้วยซ้ำ ไอศกรีมก็หมดแล้วเหลือแต่โคน เป็นรางวัลปลอบใจ แมรี่ทำแล้วตอนนี้ถึงตาเจล ไปเลยเจล คราวนี้เจลไม่อยากจะเล่นกับอาหารเธอแค่อยากจะกินกับไอศกรีมของตัวเองอย่างรวดเร็ว โอ้ฉันอยากจะอยู่ในที่ที่ของเธอจริงๆ เจลเธอนี่ตะกะจริงๆเลย บอกหน่อยสิมันอร่อยเปล่า มันดูน่าอร่อยมากแต่ฉันเกรงว่าเธอจะมองอะไรไม่เห็นนะสิ เมื่อไหร่เธอจะรู้ตัวเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้ว ไอศครีมติดอยู่ที่แว่นของเธอดังนั้นเธอก็หาแว่นใหม่ซะ นั่นแหละเธอมองเห็นอีกแล้ว และเธอจะเลียไอศครีมออกจากแว่นของเธอด้วยท่าทางฉลาดฉลาด กินมันพร้อมกับคน ความสุขสองเท่า เราทำได้แค่อิจฉาเธอเท่านั้น โอเคแต่แอนดี้ตอนนี้ถึงตานายแล้วนายคงน้ำลายไหลมาสักพักใหญ่แล้วเมื่อมองที่กับความอุดมสมบูรณ์ของรสชาตินี้ และภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้ที่เป็นของนายและของนายทั้งนั้น เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ย เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ยจะทำอะไรกับไอศกรีมก็ได้ตามใจชอบ โอ้ดูนั่นสิ แอนดี้กำลัง enjoy สุดๆพวกสาวๆทำได้แค่อิจฉา ไอศครีมมีเยอะเกินจนทำให้นายเอเซียมกลายเป็นน้ำแข็งได้นะเนี่ยนายเริ่มที่จะกลายเป็นตัวเขียวแล้ว และบางทีอาจจะพอแล้วก็ได้นะ ไม่หรอกแอนดี้ตัวสั่นแล้วพอความหนาวแล้วก็ไม่ยอมแพ้ พวกสาวๆไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมอ้าว เขากลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้เขาก็คงจะแข็งไปนั่นแหละแต่ตอนนี้สาวๆก็กำลังที่จะรีบไปช่วยพวกเขา และอย่างที่พวกเราเห็นแต่พวกผมนั้นมีประโยชน์นอกห้องน้ำเหมือนกันเอาล่ะสาวๆลองทำให้เต็มที่ ปรับอุณหภูมิให้สูงสุดและลมให้สูงสุด เฮ้ยแอนดี้นายรอดแล้ว อย่าลืมพูดขอบคุณด้วยนะ ข้างหน้าก็ดูขีดจำกัดของตัวเองด้วย โอเคตอนนี้จะเป็นอะไรล่ะ โอ้เบอร์เกอร์ พวกเธอนี่มันโชคดีจริงๆเลย ยกเว้นจิลแล้วกันเธอไม่ได้เบอร์เกอร์ฉันไม่รู้ซ้ำว่ามันจะเรียกว่ายังไง แต่แอนดี้มีเบอร์เกอร์แบบใหญ่แท้ๆแต่ว่ามันจะเทียบของแมรี่ไม่ได้ก็ตาม แต่อย่าตื่นเต้นเกินแล้วบางทีเธออาจจะไม่ได้อะไรในรอบหน้า เจลอย่าเสียใจไปเลย ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กหรือจะพูดอีกอย่างนึงว่าเบอร์เกอร์จิ๋วหรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเศษขนมปัง เธอนั้นชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนี่ดังนั้นหาวิธีการที่จะจัดการปัญหานี้ซะ เธอรู้ไหมว่าเธอดูดีในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นี้นะ แต่เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วเอาเศษขนมปังไปตรวจในกล่องจุลทรรศน์สิ โอเคเธอทำให้พวกเราเชื่อว่ามันมีเบอร์เกอร์จริงๆดูสิฉันยังเห็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่มีผักกาดหอมด้วยเลย น่าเสียดายจริงๆที่เธอจะไม่เห็นพวกนี้ในความเป็นจริง เจลเธอคงต้องลองมันอยู่ดี ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่ใช่ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกที่สุดเลยเจลวันนี้มันไม่ใช่วันของเธอ แต่แอนดี้โชคดีเบอร์เกอร์ของเขาทำตามทุกกฎทุกข้อ แม้แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ตาม แต่ปัญหานั้นก็แก้ได้ง่าย ลองดูสิว่ามีอะไรที่มันผิดปกติ ค่อยๆหยิบออกทีละอย่างมีอะไรที่มันแปลกๆล่ะ เฮ้ยระวังหน่อยสิ ดูสาวๆด้วย พวกเธอเต็มไปด้วยส่วนผสมของเบอร์เกอร์หมดเลย และตอนนี้กลิ่นของมันมันก็ ค่อนข้างที่จะไม่หอมเลย แอนดี้ขอโทษพวกเธอแล้วไม่งั้นโดนเอาคืนแน่ แล้วไงล่ะตอนนี้อร่อยขึ้นไหมล่ะ อ๋อเหลือแค่ผักกันเหรอ บางทีอาจจะเก็บไว้ให้จิวหน่อยก็ได้นะ เธอจ้องมองกับนายเหมือนกับว่าเธออยากจะสำลัก ใช่แล้วเบอร์เกอร์นั้นอร่อยที่สุดเลย แอนดี้เสียใจอยู่อย่างเดียวคือเขากินเบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวไม่ใช่5 หรือ 10 ชิ้น ถ้าเขากินแค่ขนมปังกับเนื้อสับได้ทุกมื้อก็คงดีสิ ตอนนี้คงจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว และตอนนี้เธอก็พบวิธีแล้ว ไม่ไม้เบสบอลคงจะไม่ช่วยเท่าไหร่
What?
เหมือนกันน็อกเหมือนกันนะ อันนั้นก็คงจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ด้วย เครื่องมือที่เหมาะสมมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงเลื่อยไฟฟ้า อย่าไปโดนเพื่อนเธอล่ะ ใครจะต้องการเพื่อนล่ะเมื่อจะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ตรงข้างหน้าแม้แต่ว่าจะเป็น1 ใน 8ของเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็ตามยังใหญ่กว่าเลยและน่ารับประทานกว่าเบอร์เกอร์ทั้งหมดของพวกเธอรวมกันสิ อร่อยไหมล่ะ อร่อยที่สุด แอนดี้อย่าน้ำลายไหลเมื่อคนอื่นเพลิดเพลินกับของขนมของเขาสิ เอาเขาอดใจไม่ไหวจริงๆ แต่แมรี่มีปฏิกิริยาที่สุดยอดเธอจะไม่โดนหลอกต่อไป ความโลภเป็นสิ่งต้อง